มีใครเคยคิดว่าไอดอล K-Pop ไทยคนแรกจาก SM Entertainment จะเป็นเพียง นักร้อง หรือเปล่า แต่จริงๆ แล้ว เตนล์ ชิตพล หรือที่รู้จักกันในชื่อเตนล์ NCT WayV SuperM นั้นเขาเป็นมากกว่านั้นมากเลยทีเดียว เขาเป็น All-Rounder ที่ครบวงจรทั้งร้องเต้นแฟชั่น และบุคลิก ที่ทำให้หลงใหลวันนี้เรามาพาคุณไปสำรวจโลกของเตนล์พี่ชิต หรือน้องเตนล์ของทุกคนกันเถอะ แล้วทำไมเตนล์ถึงกลายเป็นเพชรเม็ดงาม ของวงการ K-Pop จนได้รับการยอมรับทั่วโลก อย่างแรกเตนล์ ชื่อเต็มชิตพล ลี้ชัยพรกุล เกิดเมื่อ 27 กุมภาพันธ์ 2539 อายุ 29 ปี เป็นศิลปินไทย คนแรกในค่าย SM Entertainment ที่มีพรสวรรค์พิเศษเขาพูดได้หลายภาษาเช่นไทย อังกฤษ เกาหลี จีน ญี่ปุ่น ทำให้เขาสามารถเชื่อมโยงกับแฟนคลับทั่วโลกได้อย่างราบรื่น แต่ความสามารถของเตนล์ไม่ได้หยุดที่การพูดภาษาเท่านั้น เขาเป็นนักเต้นที่มีลาย เต้นเป็นเอกลักษณ์ ทั้งสเต็ปที่พลิ้วไหว และท่าเต้นที่ดุดัน เขาสามารถถ่ายทอดเรื่องราวผ่านร่างกายได้อย่างน่าทึ่งจนได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักเต้นที่เก่งที่สุดในรุ่นนี้คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนนอกวงการอาจไม่รู้ และนี่ก็คือส่วนที่ทำให้เขาแตกต่างจากนักร้อง K-Pop คนอื่นๆ ด้านการร้องเตนล์ก็ไม่ใช่แค่ นักร้อง ธรรมดาเขาเริ่มต้นจากการแรปแต่ปัจจุบันเขาก้าวขึ้นเป็นเมนโวคอลในหลายยูนิต มินิอัลบั้มชุดแรกของเขา TEN 2024 เป็นที่นิยมอย่างมากต่อยอดความสำเร็จจากซิงเกิลเดี่ยว Dream in a Dream และ New Heroes ที่เคยปล่อยมาก่อนนี่เป็นการพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่แค่ นักร้อง แต่เป็นศิลปินที่ครบวงจร แล้วสิ่งที่ทำให้แฟนคลับหลงรักเตนล์นั้นมีอีกอะไรบ้าง ตอบคำถามนี้ง่ายๆ เพราะเตนล์มีบุคลิกที่หลากหลาย และจริงใจ เขาเป็นแฟชั่นไอคอน จนกลายเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Saint Laurent แบรนด์แฟชั่นระดับโลกเขายังรักงานศิลปะและการวาดภาพ ซึ่งเปิดเผยมุมมองส่วนตัวและความอ่อนโยนของเขานอกจากนี้เตนล์ยังมักส่งกำลังใจแฟนคลับด้วยประโยคที่ว่า ไม่ต้องคิดถึงผลลัพธ์แค่ให้โอกาสตัวเองได้ลงมือทำก็พอ คำพูดนี้สะท้อนถึงทัศนคติของเขาที่เน้นการพยายามและการเรียนรู้อยู่เสมอ ดังนั้นเตนล์ ชิตพลจึงไม่ใช่แค่ไอดอลแต่เป็น ศิลปิน ที่สร้างสรรค์ศิลปะเชื่อมโยงกับผู้คนด้วยพรสวรรค์และความจริงใจทำให้เขาสมควรได้รับความรัก และการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากแฟนๆทั่วโลกเขาเป็นเพชรเม็ดงามที่เฉิดฉายในวงการบันเทิงระดับโลก แล้วคุณคิดว่าใครคือ คนดังที่สุดแห่งปี 2025 ผู้ที่มีผลงานโดดเด่น จนกลายเป็นปรากฏการณ์ไปทั่ววงการบันเทิงร่วมโหวตเลือก คนดังที่สุดแห่งปี 2025 ชิงรางวัล ไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2025 ที่ https://www.thairath.co.th/campaign/vote/selection คลิก เพื่ออ่านข่าวบันเทิงวันนี้ที่ https://www.thairath.co.th/entertain